สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หล่อไหมหล่อไหมคะคนไหนหล่อสุดคะ
มันชัดอยู่แล้ว
มันชัดอยู่แล้วใช่ไหมมันชัดเจนอยู่แล้วนะโอเคค่ะนะคะโอเคสวัสดีน้องๆทั้งสามคนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เหมือนไม่ได้เจอกันมาก่อนเลย ตอนบ่ายเพิ่งเจอกันไปนะคะโอ้โหเมื่อกี้เป็นไงคะทานข้าวอิ่มกันแล้วนะทั้งสามคนนะ แรงมานะ
ครับมาครับ
มานะโอ้โห เขาชาทำเหมือนไม่ค่อยมีแรงนะ น้องเฟย์ว่าไงจ๊ะลูกหนูจะพูดอะไรคะ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรนะโอเคนะคะวันนี้รู้ไหมว่านอกจากที่เราจะมาได้แบบ Simple Meet Simple Greet แล้วเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันทำบุญด้วยนะคะน้องๆทราบแล้ว
ทราบแล้วครับ
นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกกันแบ่งปันความสนุกสนานรอยยิ้มแล้วก็ของรางวัลตรงนี้ให้กับน้องๆจากมูลนิธินะคะธรรมมิตรชนนะคะเป็นมูลนิธิคนตาบอดนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นโอ้โหไฟติดกันพรึบพรับเลยนะ ด้านนี้ด้านโน้นไฟดับนะคะด้านโน้นอ๋อไฟยังติดอยู่ ไฟมานะคะโอเคเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันเลยนะคะไม่รอช้านะอ่ะมาเลยนะคะตอนนี้ค่ะน้องๆค่ะขออนุญาตนะคะพี่มีซองขาวผ้าป่าให้น้องๆใช่ไหม
เอาอีกแล้วพี่เช็คเงินก่อน
ล้อเล่น ก็บอกแล้วว่ามาทำบุญก็อยากจะให้ทำบุญนะคะเขาบอกว่านี้นะคะเป็นในเรื่องของความสนุกแรกของเราเลยกันนะคะกับกรุงศรีนะคะ Simple to Share นะคะวันนี้ค่ะเรามีซองอยู่ในมือทั้งหมดเนี่ยนะคะ5ซองด้วยกันในมือพี่เลยนะคะเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยเลือกไปคนละซองนะแล้วก็ด้านในค่ะนะคะก็บอกว่าจะมีนะคะในเรื่องของแอบดูช่วยอ่านนะลูก
ได้
<laughs> จะมีนะคะในเรื่องของโจทย์หรือว่ากิมมิคของเราอยู่ด้านในตรงนี้ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้งสามคนเลือกคนละซองและลงไปเลยนะลงไปส่งต่อความสุขส่งต่อรอยยิ้มให้คนอื่นเขา เพลงจะเปิดไปใครได้ซองส่งต่อไปเรื่อยๆต้องส่งต่อนะเพราะอยากจะให้ส่งต่อรอยยิ้มและความสุขกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เพลงหยุดซองอยู่ที่ใคร คนนั้นจะเป็นผู้โชคดีที่ได้ขึ้นมาบนเวที
อ๋อ เขาก็ถือไว้ได้ถือไว้
ห้ามถือไว้คนเดียวนาน
ห้ามถือไว้คนเดียวเราต้องไปจี้เราต้องไปจี้เขาเราต้องไปจี้เขาเพราะว่าด้านในค่ะจะมีทั้งแบบดีและแบบสยิว
ถือไว้เหรอครับ โอเค เฮ้ย
เอาสิเอาสิอ่ะเลือกกันเลยค่ะเชิญค่ะคนละซองโอ้แต่ อ่ะคนละซองอ่ะคชาจ้ะ
จะเอาวันนั้นนะพี่
แบ่งกันอ่ะอีกสองซองเดี๋ยวเราให้เจ้าหน้าที่เราด้านข้างกระจายไปที่ด้านข้างนะคะอีกสองซองด้วยเหมือนกัน
เปิดได้เลยไหมฮะ
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวน้องๆกระจายลงเลยนะใครถือไว้ในมือจับตีแล้วให้ส่งต่อเลยนะเพลงหยุดซองอยู่ที่ใครคนนั้นจะเป็นผู้โชคดี5คนที่ได้ขึ้นมาบนเวทีขออนุญาตให้ส่งต่อเพราะว่าอยากให้แชร์ความสุขแล้วก็รอยยิ้มนะคะไปให้ทุกๆคน พร้อมแล้วน้องๆพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมครับผม
พร้อมไหมคะเพลงมา ไปเลย ส่งเลยค่ะส่งเลยค่ะ ส่งต่อ
ส่งต่อเลยครับ ไปต่อ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ห้ามอยู่ในนั้นครับห้ามอยู่ในนั้นนะส่งไปแล้วส่งไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ไหนแล้วไหนแล้วไหนแล้ว
เดี๋ยวส่งไปให้เดี๋ยวส่งไปให้
เอา
ไปตรงนี้นะมุมนี้นะ ไม่มีใครเอาเลย
ไหนนะคะส่งต่อเลยค่ะ
เอามาแล้วตามส่งไป แล้วส่งต่อไปเลยนะเอาเต้นคนนี้
ด้านนี้ต่อไปด้านนี้แล้ว เร็ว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 
ไปแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ เต๋าเต๋าอยู่นี่เต๋า
ส่งต่อส่งต่อ
เร็วเร็วเร็วส่งต่อ
ส่งต่อส่งต่อส่งต่อเรียนส่งต่อ ไปไหนละไปไหนละ ไปไหนละ
ไปไหนแล้ว
ไปไหนละ ไหนฮะอยู่ที่ใครครับ อยู่ที่ใคร ไหนไหน อยู่ไหนฮะ
ชูซองมาหน่อยค่ะซองอยู่ที่ใครคะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ครับอยู่นี่
มาค่ะคนที่ถือซองมาเลยค่ะเชิญบนเวทีค่ะมาเลยคนที่ถือซอง
วันนี้เลยครับเชิญเลยครับ เชิญครับเชิญครับมานี่เลยครับมานี่ครับเชิญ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 ครับ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ซองขาวซองขาวที่ใครจ้ามาจ้ามาจ้า
ผมได้แล้ว
นี่
ผมได้แล้วใครครับ
มีจูงมามีจูงมามาค่ะเชิญค่ะกี่คนคะ1 2 3 4เอาแล้วหายไปไหนคนนึงอะคะ หายไปไหนคนนึงคะ ซองที่ใครอันนี้ด้านนี้ค่ะ
โอ้
มาเลยค่ะ เอาล่ะเชิญด้านนี้ค่ะเชิญตรงกลางเลยค่ะทีละคนนะทีละคนเอาเป็นด้านนี้ก่อนละกันใกล้ๆน้องเต๋าก่อนเลย
ครับผม
นะคะเปิดซองดูเลยค่ะเปิดเลยค่ะแล้วเดี๋ยวให้น้องเต๋าช่วยอ่านค่ะทีละคนนะคนอื่นอย่าเพิ่งเปิดคนอื่นอย่าเพิ่งเปิดคนอื่นอย่าเพิ่งเปิดค่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนคนอื่นอย่าเพิ่งเปิด
ไปแล้ว
คนเดียวก่อนคนเดียวก่อน คุณเป็นผู้โชคดีที่คุณจะได้ เลยค่ะ ให้เต๋าอ่าน
อ๋อได้ของ3ชิ้นสำหรับครอบครัวกรุงศรีที่มีสีเหลืองอยู่ในตัว3อย่าง ต้องมีอะไรนะครับต้องมีสีเหลือง
คุณต้องมีสีเหลืองในตัว3อย่างคุณจะได้ของ3ชิ้นไปสะสมในทีมของคุณค่ะ
ฟันเหลืองว่าครับฟันเหลืองเปล่า ฟัน
โอ้โห ไหนไหนมีสีเหลืองในตัว3อย่างไหมคะมีบัตรโอ้โห
อ๋อมี
ครบ3อย่างคุณได้ของ3ชิ้นไปสะสมในทีมสีเขียวของคุณนะคะ
เย้
เดี๋ยวเชิญค่ะเลือกของ3ชิ้นค่ะสะสมในกล่องสีเขียวก่อนได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะเลือกเลยนะคะของ3ชิ้นที่เลือกไปจะสะสมในกล่องสีเขียวเพื่อเก็บไว้มอบให้กับน้องๆนะคะจากมูลนิธินั่นเองนะคะเลือกเลยค่ะ ต้องลงไปช่วยเลือกไหมต้องลงไปช่วยเลือกไหมคชาจะลงไปช่วยเลือกหน่อยไหม
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
นี่เขาอยู่ทีมเดียวกับเรานะสีเขียวนะ1ชิ้นอีก2ชิ้นค่ะเลือกเลยค่ะ นี่ อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง นะ อีกชิ้นหนึ่ง คชาจะเป็นคนเลือกไหมอีกชิ้นหนึ่งอยู่ทีมเดียวกันไหนๆอยู่ทีมเดียวกันเราช่วยกันเลือกได้
เฮ้ย
ของกินไหมของกินนมไหมนม คชาเลือกเป็น
เน้นเยอะไว้ก่อน
นมปังปี๊บนมปังปี๊บอร่อยนะ โอเคนะคะเรียบร้อยเอาล่ะต่อกันเลยนะคะท่านต่อไปเลยค่ะแกะดูค่ะแล้วเดี๋ยว มาช่วยอ่านให้น้องเต๋าช่วยอ่านเลยแล้วกันนะ
โอเคครับ
ไม่ได้พกอะไรเลยนะฉันไม่ได้พกอะไรเลย
ยัง
คุณได้
ให้ก็ได้แต่ชิ้นเดียวพอ ให้เลยแต่ละได้ชิ้นเดียว
อ่ะให้ก็ได้แต่1ชิ้นเองนะ1ชิ้นสะสมอยู่ที่ทีมสีเขียวเช่นเดียวกันค่ะ
เขียวเช่นเดียวกันครับ
เลือกเลยค่ะ1ชิ้นค่ะ ขนมปี๊บหมดยังคะ ฝั่งนี้ก็เลือกได้นะฝั่งนี้ก็เลือกได้นะ เอาคชาลงกล่องเหรอ อ๋อไม่เป็นไรลูกด้านในอาจจะมีอะไรแบบพิเศษกว่านั้นก็ได้ เอาอะไรดีคะ เลือก1ชิ้นค่ะเป็น และตาซอยเหรอคะ และตาซอยใช่ไหมอ่ะต่อเลยค่ะด้านนี้แกะเลยลูก อ่านเดี๋ยวให้ช่วยอ่านบ้าง ด้านนี้สีอะไรคะ หนูอยู่ทีมสีอะไรลูก หนูอยู่ทีมสีอะไรคะ สีฟ้า
สวัสดีครับ
ทำไมขำอย่างนั้นล่ะคะ
อ๋อ ถ้าพูด product ของธนาคารกรุงศรีได้4อย่าง เอาของขวัญไปเลย4ชิ้น
พูด product ของธนาคารกรุงศรี
ให้เฟรมช่วยก็ได้ให้เฟรมช่วย
ให้เฟรมช่วย4อย่าง
สี่อย่างครับผม
นึกเลยลูกพร้อม1 2 3บัตร ATM บัตรเครดิต ประกันชีวิตและอีกหนึ่งอย่างคือ กงสีออโต้ โอเค สี่อย่างเลิกไปลงไปเลือกของขวัญ4ชิ้นเข้าทีมสีฟ้าของเราเลยค่ะน้องเฟรมเชิญค่ะ อ่ะด้านนู้นต่อเลยค่ะเชิญค่ะแกะเลยค่ะ สีอะไรคะของ คุณพี่คนสวยสีฟ้าเหมือนกันใช่ไหมคะทีมสีฟ้า
สีฟ้าครับ
เดี๋ยวให้เฟรมอ่านให้เฟรมอ่านให้เฟรมอ่านแล้วกัน เต๋าคำทุกโจทย์เลย
ยิน
อะไรนะครับ
เต๋าคำทุกโจทย์
ยินดีด้วยคุณได้ครั้ง
ไม่ใช่อ่านชื่อมา
ลืม อ๋อมันยาว
อ๋อ
ยินดีด้วยคุณได้ กอดศิลปิน
คุณได้กอดอะไรนะคะ
ศิลปินประจำกลุ่ม
ยินดีด้วยคุณได้กอดศิลปินประจำกลุ่มฟรีหนึ่งครั้งค่ะ
กอดเลยกอดเลย กอดเลย อย่าครับ เดี๋ยว ให้ผมพูดก่อน
เอากอดเลย
พี่เอเขาญาติผมครับ
เอากอดหน่อย โอเคค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะอีกหนึ่งท่านสุดท้ายค่ะ อีกหนึ่งท่านสุดท้ายค่ะ สีอะไรคะเอาน้องคชาช่วยอ่านสีแดงนะคะ
โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณได้รับสิทธิ์เลือกของขวัญได้5ชิ้น แต่ต้องเต้นไก่ย่างถูกเผากับศิลปินก่อน
อยู่สีอะไรครับ เอาสีแดง เดี๋ยว
ถูกไหมถูก